ชื่นใจแค่เห็นหน้า กำลังไปงานค่ะ แชร์ให้หน่อยนะ แชร์ให้หน่อย คนไปไหน คนไปไหน คนมาหรือยัง คนมาหรือยัง แชร์ให้หน่อย ขอบคุณครับ ขอจอขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันยองครับ เจอกันค่ะ เซฮา หิวไหม ยังไม่เท่าไหร่ค่ะ จะรอ แก้บนกันละมาลูก ก็คนรอขนาดนี้เราจะหายไปได้ยังไงกันเนาะ เราจะหายไปนานได้อย่างไร คนรอขนาดนี้ ไม่รู้ว่าสามแดงแล้วหรือเปล่า สาม สามหรือสี่ไม่รู้อะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เอฟ ซี เจ เจ ค่ะ ขอบคุณครับพี่เดีย ขอบคุณครับ คนรักหนูมากเลยนะ น้ำลายชื่นใจ มาครับ มาสักทีนะ สามแดงแล้ว ขอบคุณครับ เข้ามาพูดคุยกับหนูก็ได้ เข้ามาพูดคุยกับหนูก็ได้ ไม่ต้องตรงก็ได้นะ หนูเกรงใจ